สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นปัญหาจากผู้ติดตามช่องนะครับ สอบถามมาว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะกั้นห้องนอนห้องเล็กๆห้องหนึ่งนะครับ ให้มันกันเสียงได้เนี่ยจะต้องทำไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผนังด้านนอกตีเป็นไม้ระแนงแบบในรูปมาแล้ว แต่อยากจะกันเสียงให้ดีๆนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ วิธีการป้องกันเสียงเนี่ยสามารถทำต่อจากผนังไม้ระแนงนี้ได้เลยนะครับ โดย step แรกไม้ระแนงนะครับของหน้างานเป็นแบบนี้วิศวกรแนะนำให้ทำการติดตั้งกรุฉนวนกันเสียง iso noise เนี่ยเข้าไปในร่องของโครงผนังแบบนี้เลย หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับผมที่สำคัญเลยคือปิดด้วยแผ่นทึบนะครับ จะเป็นยิปซัมหรือสมาร์ทบอร์ดเข้าไปก่อนเนี่ยหนึ่งชั้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ฉาบรอยต่อระหว่างแผ่นให้เรียบร้อย แต่ยังไม่พอครับ ลูกค้าหลายคนเนี่ยทำผิดคือพออยากจะกันเสียงเยอะๆแล้วเนี่ยติดแผ่นเดียวเนี่ยมันยังไม่พอนะครับ แนะนำให้ติดแผ่นยิปซัมหรือสมาร์ทบอร์ดซ้อนเข้าไปอีกแผ่นหนึ่งนะครับเป็น 2 ชั้นแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ผนังเนี่ยกันเสียงขึ้นมาดีอย่างผิดหูผิดตาเลย ถ้าแผ่นเดียวแบบนี้จะน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าจะให้กันเสียงเยอะๆนะฮะติดตั้งตัวอย่างจริงก็เป็นแบบนี้ครับนะฮะไอ้นี้คือติดตั้งโครงกรุฉนวนกันเสียงเข้าไปนะครับ แล้วก็ยิงยิปซัมนะฮะแบบนี้แต่ยิงอย่าลืมนะครับ ยิงยิปซัมเนี่ย2แผ่นเบิ้ลนะฮะแบบนี้อย่ายิงแผ่นเดียวแบบถ้าแผ่นเดียวเนี่ยจะกันเสียงน้อยไปนะครับไอ้นี่เป็นเทคนิคการกันเสียงเล็กๆน้อยๆจากคำถามจากทางลูกค้านะครับผมขอบคุณครับ